รัฐวัฒน์จัดให้
สัมพันธ์ตอนนี้หลาย ๆ คนก็ถามถึงเลย
ครับผมก็เอ่อ ก็ตามที่ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวออกไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า ว่าเลิกกันครับ
คือนานหรือยังคะกับกับเรื่องที่เกิด
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่อะไรก็คือเลิกจริง
ใช่จากการคุยกัน
ๆอ่า
ล่าสุดนะครับ
ค่ะถ้าพี่รบกวนถามสาเหตุเท่าที่เท่าที่เจษพูดได้อะไรเงี้ย
เท่าที่ตอบได้เนาะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่ ที่มันก็มีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม
แล้วทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มัน มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนครับ
อืม จริง ๆ ใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่า เออ เราเราพอแค่นี้ไหมอะไร
เป็นการคุยกันครับ คุยกันมากกว่า ก็คือแบบมันก็เอาจริงๆมันก็เริ่มจากจากแบบมีการแบบอ่าคุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ
อืม
raise ปัญหานี้ขึ้นมา แล้วก็แล้วก็เอ่อเถียงกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไป มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม แสดงว่าปัญหามันน่าจะนยาวนานแล้วกับกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับกันมาตลอด
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนาน
อืม
พี่ควรถามเรื่องปลาง
มากๆ สุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่า ไม่ได้ทะเลาะกัน
พี่ควรถามเรื่องปลางเพราะว่าปลางก็ถูกมาเกี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับ ไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามอะครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดี
อืม
แล้วด้วยด้วยแนวของละคร
อืม
มันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็นภาพที่มาจากงาน ไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเข้าใจได้แล้วที่ผมผมลงปกติ เพราะว่าผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมครับ
อืม จริงจริงพอคนไปโฟกัสที่ปรางเราได้ถามปรางบ้างไหมคะว่าแบบ
ใช่ครับ
ด เขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไร
ผมมีไปไปขอโทษครับ ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่าเขาก็โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายๆเราก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว
อืม ๆ อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลย
อืม แสดงว่ากับปรางคือไม่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลย
ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับ เพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นแล้ว
แล้วถ้าถามสภาพสภาพจิตใจเราตอนนี้ครับ
ค่ะ เพราะบางคอม
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เมนต์
ตอนแรกคิดว่าดีครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ ก็มีบางคอมเมนต์แบบถึงขั้นที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจษแบบมันมีแบบ
เอ่อส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าเอ่อสำหรับแฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบผิดหวัง
อืม อืม
ครับ
ถาม ถามถึงวันนี้จริง ๆ เราเสียดายไหม กับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบ เออ มันดูน่าจะถึงฝัน อะไรแบบเนี้ย
เสียดายครับ ใช่ครับ ก็จริง ๆ แล้วปัญหามันก็ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริง ๆ แต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบ
ค่ะ อย่างวันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดนะคะแบบว่าเจษแบบแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบ
อืม
เพราะว่ามันก็กดดันเราหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับก็เอ่อคิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนมั้งครับ เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถาม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบเอ่อเดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเค ในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
วันนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ หรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว?
ยังยังยังรู้สึกอยู่ครับ เพราะว่าจริงๆมันก็สักพักใหญ่ๆแล้วครับ
แต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่ายังหวังดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเป็นคนที่ผม ตอนนี้ผมก็ยังยังหวังดีกับเขามากๆ แล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับ มันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของของของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคน
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆด้วยจริงๆ
จริงเราว่าอนาคตมันมีโอกาส ถ้า ถ้าโตขึ้นด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคุยกันได้อีกไหม?
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่ครับก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่รู้เลย
ถ้าถ้าพี่ควรถามว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะแบบเจดแบบเสียใจตรงไหนมากที่สุดเลยคะตลอด
เสียใจที่ มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับ
อืม
มันเป็นแค่ว่าเรา เราต่างกัน แล้วก็เรา เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพยายามแก้ไขมากๆแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะการมาออกมาสัมภาษณ์วันนี้วิววิวเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลย
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบ คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอ่ะผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ แต่ก็กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้นั่นแหละครับ
ค่ะก็อนาคตข้างหน้าอากาศโอกาสในการร่วมงานกันใด
อันนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับ ใช่ครับ ให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก
อืม
ครับ ครับผม
ตัวเราก็โอเค
อ่า
ๆ
ต้องใช้เวลาแหละครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้ชาย
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับเป็นห่วงเจดเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับเจดแล้วก็เจดวิวแหละเป็นห่วงอยากบอกอะไรตรงนี้บ้างคะ
เป็นห่วงหมายถึงว่า
เป็นห่วงความรู้สึกเออแฟน
ที่ อ๋อ ก็ ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ ในตอนนี้นะ ในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะ แล้วก็ เอ่อ เรา เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อย ในตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกัน แล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทำงาน แล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่ มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องาน มีผลต่อสุขภาพ มีผลต่ออะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ แล้วก็แล้วก็ก็ขอโทษอีกครั้งที่ที่ทำให้ผิดหวัง
ควรถามถึงอนาคตเวลาแบบเนื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเราเรายังต้องลงรูปกับปรางอย่างเงี้ยเราจะสนใจมากขึ้นไหมคะ
ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับ เพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมคือผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับ
อืม
แล้วเราก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้ เราก็ใช้เวลาหลายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่น มันรวมถึงทีมงานด้วย ผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมาหยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียว
พี่เจตคะหลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นการ service แบบว่าเกินไปหรือเปล่าค่ะ
ไม่นะครับ ครับผมคือผมรู้สึกว่าก็อ่าถ้า ทั้งสองฝ่ายไปถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ปรางบริสุทธิ์ใจนะ ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เราก็เลยเราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่า
ค่ะค่ะก็ก็วันนี้ได้ได้ออกมาพูดบ้างแล้ววิวเออเจษรู้สึกไง
ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมันมีอะไรอะไร
อืม ค่ะยืนยันอีกครั้งว่าเลิกเราไม่มีมือที่สามเนาะ
ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณค่ะ เจน insert นะ